สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะอยู่กับอาจีแล้วก็อยู่กับพี่อรรถกันอีกเช่นเคยค่ะ ที่โชว์รูมนิสสันเอ็มเพอเรอร์ค่ะ
ใช่ครับ
จะบอกว่าจะพาทุกท่านไปรับชมกับตัว Nissan Navara Pro 4X ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ กับคันสีเทาคันนี้เลยค่ะ นอกจากนี้พี่อรรถยังมาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษกันอีกด้วยค่ะ คันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวพี่อรรถจัดให้นะครับ แต่คันนี้เป็น Nissan Pro 4X นะครับ เป็นรุ่น MY 22 แล้วนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่ราคาตัวนี้อยู่ที่ 1,160,000 บาทครับ
แล้วมีข้อเสนอสุดพิเศษหรือดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้าไหมคะ
มีครับ เราใช้เงินดาวแค่ 39,000นะครับ ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยครับผม และหรือบางคนที่ชอบดอกเบี้ยถูกก็มีดอกเบี้ยถูกให้เช่นกันครับ ดอกเบี้ย 0% ก็มีครับ
ให้จัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ
ใช่จัดหนักจัดเต็มเลยครับ เพราะตัวนี้มาครบออปชั่นครบอยู่แล้วสมมติตรงนี้เป็นตัว 4 wheel drive เนี่ยครับ ขาลุยนี่ชอบมากเลยเพราะอุปกรณ์ความปลอดภัยหรือการขึ้นเขาลงเขาเนี่ยจัดมาเต็มจริงๆครับผม
เดี๋ยวเรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าตรงนี้เดี๋ยวอาจิบอกไปเลยแล้วกันเนาะว่ามาพร้อมกับ
เชิญเลย
สัญลักษณ์ด้านหน้าค่ะ ที่เป็นในตัว Pro 4X นะเป็นตัวสีส้มแดงนั่นเองนะหรือใครจะมองเป็นสีไหนตามที่ลูกค้ามองได้เลย แล้วก็ด้านบนค่ะมาพร้อมกับฟอนต์นาวาร่าด้านบนค่ะ
นี่ครับนาวาร่าตัวนี้
เป็นประกายแบบนี้เลย กระจังด้านหน้าก็สวยมากๆเลยค่ะ เป็น interlock ขนาดใหญ่เลยสีดำค่ะ และยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะพี่อรรถ
อันนี้ มันเป็นเรดาร์นะครับ ช่วยจับวัตถุที่อยู่ด้านหน้าระบบเตือนก่อนการชนนะครับ ว่าถ้ามีด้านหน้ามีอะไรเบรกขึ้นมาเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยชะลอเบรกทำให้ความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นในการขับขี่นะครับ อันนี้เป็นเทคโนโลยีของนิสสันเลย
นี่เลย อ๋อให้มาแบบนี้เลยค่ะ
นะครับ เพื่อความปลอดภัยของคุณและคนในครอบครัว นะครับ
จัดเต็มจริงๆค่ะ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับกันชนด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสีดำแล้วก็มีตัวตัดเส้นมาให้ด้วยค่ะ นี่เลยแล้วก็ไฟหน้าค่ะ ยังเป็นไฟหน้า LED Projector ที่เป็น Cross Eye แบบ LED ค่ะ ไฟ Daytime Running Light แบบ LED ด้วย และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED อีกด้วยค่ะ
เพิ่มความสว่างให้เต็มๆเลยนะครับใช้แบบว่าประโยชน์ในการขับขี่ตอนกลางคืนเนี่ยสบายใจมากมั่นใจในการขับขี่ตอนกลางคืนได้เลยครับ ว่าแสงสว่างถึงแน่นอน นะครับ
แล้วตัวที่ติดอยู่กับกระจกด้านหน้าคืออะไรคะพี่อรรถ
ก็คือเป็นส่วนช่วยนะครับในส่วนของมันจะมีด้านหน้ามันคือจะเป็น ระบบเรดาร์เนี่ยครับคือจับการเตือนเหมือนกันนะครับ เป็นแบบนี้ไปนะครับ ก็คือระยะหน้าเหมือนกันครับ คือถ้าสมมติว่ามีอะไรอยู่วัตถุอะไรอยู่หน้าหรือรถที่มันอยู่ เขาเรียกว่าไงนะว่ามีรถอยู่ข้างหน้านะครับเขาก็จะจับสัญญาณถ้าคันหน้าหรือเบรกปุ๊บคันนี้ก็จะชะลอเบรกเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือเป็นความปลอดภัยจากนิสสันมาเต็มๆเลยนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับไปเลยครับ
มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างมีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างก็ลงมาด้านล่างกันเลยค่ะ นี่ค่ะ กับล้อค่ะ ด้านหน้าตัวนี้จะมีคิ้วซุ้มล้อมาให้สีดำพร้อมตกแต่งตัวเส้นตัดให้ด้วยด้านบนค่ะ ยางค่ะ เป็นยางของโยโกฮาม่าทั้ง 4 เส้นจากโรงงานเลย สเปคยาง 255/65 R17 ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้วย ลายล้อก็จะเป็นนี่เลย ให้มา 6 ก้านเลย
คือเขาจะทำแบบเป็นรมดำให้เลยเพื่อความดุนะครับ
ใช่เลยค่ะ
จัดนิสสันจัดมาให้แบบดุๆเลย แต่ถ้าสมมติว่ามาออกที่นิสสันเอ็มเพลเลอร์นะครับกับผมพี่อาจจัดให้เนี่ย ถ้าอยากได้เป็นขอบ 18 เนี่ยลายแม็กเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันเราจัดให้แน่ๆเพราะว่าบางคนชอบบอกว่าชอบล้อเต็มๆเดี๋ยว 18สำหรับพี่อัดไม่ใช่ปัญหาครับมาได้เลยนะครับ
สามารถสอบถามกับพี่อัดกันได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
ไปต่อกันด้านข้างค่ะ ตัวนี้ค่ะ กระจกมองข้างค่ะ เป็นสีดำมาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศาด้วย
ใช่ ตัวนี้เป็นจุดขายของนิสสันเลยนะครับเป็นกล้อง 360 องศาที่ช่วยมองวัตถุรอบคันเวลาไม่ว่าจะเดินหน้าหรือเดินถอยหลังเนี่ยครับ เพื่อในการจอดหรืออะไรต่างๆเพื่อความปลอดภัยว่ามีรอบคันมีอะไรบ้างมากีดขวางเราทำให้เราขับขี่อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วตรงข้างๆเนี่ยครับก็จะมี blind spot warning นะครับเป็นตัวจับสัญญาณนะครับว่ารถใหญ่ๆเนี่ยครับเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยบางครั้งเนี่ยจุดตรงนี้ครับจุดตรงนี้คือ blind spot จริงๆที่ รถทั่วไปก็ไม่เห็นกันคนทั่วไปก็ไม่เห็นกันนะครับอันนี้คือเมื่อเราจะเลี้ยวซ้ายปุ๊บเนี่ยโอเคไฟมันจะกระพริบขึ้นมาหรือเสียงเตือนขึ้นมาเลยว่าตึ๊ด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 แสดงว่าเรารู้อยู่แล้วครับว่าจะมีรถอยู่ด้านซ้ายที่กำลังอยู่ตรงนี้ที่เรามองไม่เห็นนะครับอันนี้ครับนิสสันเนี่ยช่วยมากๆในความปลอดภัยในการขับขี่อย่างชัดเจนเลยนอกจากที่กล้องรอบคันแล้วตัวนี้คือจำเป็นมากๆในการขับขี่เพราะว่าเวลาเลี้ยวไปมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมาชนตรงนี้เราได้ตรงนะครับถ้าเราไม่เห็นแต่นี่มาปุ๊บมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างปุ๊บ เราจะระวังเลยนี่ครับเป็นจุดเด่นของนิสสันเลยครับผม
และยังมีราวหลังคาด้านบนสีดำเงามาด้วยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ในเมื่อเป็นกระบะยกสูงออฟโรดแบบนี้ก็ต้องมีบันไดด้านข้างค่ะ เพื่อผู้โดยสารได้ก้าวเข้าไปในตัวรถได้อย่างสะดวกสบาย
ความคงทนแข็งแรงเนี่ยครับ ขึ้นขย่มได้เลยเนี่ยครับแน่นหนักแน่นมากแน่นมากเพราะว่ามาจากโรงงาน 100% นะครับ
ไปดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ
ใช่แต่อย่าลืมผ่านณเดชน์ผมก่อนนะครับรถคันนี้คือณเดชน์เป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้นะครับดังนั้นเนี่ยครับ ตัวนี้ณเดชน์บอกว่าใช้แล้วดีมากๆเลยเกาะถนนเป็นเยี่ยมนะครับสำหรับณเดชน์ไปเราไปดูข้างหลังกัน ขอบคุณพี่ณเดชน์ก่อนที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้พวกเรานะครับนะฮะ
ด้านหลังค่ะ <laughs> ด้านหลังมีอะไรมาบ้างก็จะมีนี่ถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็เปิดปิดได้สะดวกสบายค่ะ บานใหญ่ด้วยพับเก็บได้แบบนี้เลย เป็นน้ำมันดีเซลค่ะ จุได้ถึง 80 ลิตรเลย ด้านข้างพี่อาจมีอะไรคะ กับตัว
ก็เนี่ยครับเป็นสัญลักษณ์ Pro 4X ถ้าเป็น Pro 4X เมื่อไหร่เนี่ยครับจะมีตัวนี้ก็คือจะเป็น ขับเคลื่อน4ล้อแต่ถ้าเป็น Pro 2X เมื่อไหร่จะเป็นขับเคลื่อนแค่2ล้อนะครับ
เป็นจุดต่างนั่นเองค่ะดูจากตรงนี้ได้เลย
ใช่จัดการดูสติกเกอร์ตรงนี้ได้เลยครับผม
ล้อยางเนี่ยอย่างที่บอกไปค่ะ ก็สามารถสอบถามกับพี่อรรถกันเข้ามาได้ค่ะ
อยากเปลี่ยนอะไรอยากโมอะไรมาคุยกันได้ครับจัดให้ได้หมดทุกอย่างเลยครับผมนะครับ
และเราไปดูด้านท้ายตัวรถกันค่ะ และตอนนี้ค่ะ ทั้งอาจิและก็พี่อรรถมาอยู่ด้านท้ายของตัวรถกันแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ด้านท้ายตัวรถมีอะไรให้เราบ้างคะพี่อรรถ
ก็สัญลักษณ์เนี่ยนิสสันเนี่ยถ้าเป็นตัว 4X เนี่ยครับจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับถ้าไม่ใช่ Pro 4X เนี่ยครับก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ
ดำอ๋อ
ตัวนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับที่สำคัญเนี่ยปัญหาเนี่ยของรถกระบะในสมัยก่อนเนี่ยก็คือ กระบะเปิดท้ายยากมากแบบคือเปิดท้ายแล้วมันหนักมากเวลาเปิดลงเนี่ยง่ายแต่ขึ้นเนี่ยจะต้องมันหนักมากเลยครับกว่าจะขึ้นได้แต่ตัวนี้ครับมีระบบช่วยผ่อนแรงนะครับดังนั้นเวลาการเปิดเนี่ยครับดูดิครับเนี่ย ปิดง่ายมากนะครับซึ่งอันนี้เป็นคือนิสสัน สำรวจมาว่าเวลาคน ทุกของแล้วมันหนักเนี่ยเวลาดันขึ้นน่ะมันหนักนะครับท่านเลยเจาะจงมาทำให้เป็นตัวผ่อนแรงมากขึ้นนะครับอันนี้ใช้งานได้จริงๆนะครับส่วนเปิดกลับไปตรงนี้ก็จะเป็นรางครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรางนะครับอันนี้ก็คือช่วยแบบว่าในการลากของขึ้นรถได้นะครับอันนี้คือนิสสันก็จัดมาให้เต็มๆเหมือนกันนะครับ ข้างหลังนี้ก็มีดีไซน์เฉพาะนิสสันเลยครับตัวนาวาร่าตัวนี้ครับ บางคนก็บอกว่าอยากได้เอาอเมร่าเนี่ยครับตัวใหญ่เป็นสีแดงเราก็สามารถใส่สติกเกอร์เข้าไปในสีแดงตรงนี้ได้เพื่อให้ความเด่นมากขึ้นนะครับต่อเลยคุณสีพูดอะไรเลยครับเชิญครับ
นอกค่ะ ได้ค่ะ ทางด้านล่างค่ะด้านข้างกันก่อนกับไฟท้ายค่ะ ก็เป็นไฟท้ายไฟเบรกแบบ LED ค่ะ แล้วก็จะมีนี่เลย เวลาเราออกจากช่องถอยจอด หรือกรณีที่ถอยรถจอดเข้าช่องถอยจอดนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้เราด้วยถึง 4 จุดเลยค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมด้านในตัวรถกันค่ะ
ไปกันเลยครับ
และตอนนี้ค่ะ เราทั้งสองคนอยู่ภายในตัวรถของ Nissan Navara Pro 4X ค่ะ มารับชมด้านในกันเลยค่ะ ทางฝั่งของพี่อรรถมีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวก่อนอื่นผมสตาร์ทเครื่องก่อนได้ไหมครับ
อ๋อ ได้เลยค่ะ
อย่าสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับตัวนี้ครับจะเป็นปุ่ม Push Start นะครับใช้งานกับขี่ง่ายมากเลยสตาร์ทกดปื๊ด เปิดแล้วครับผม
ค่ะ
สตาร์ทของผมนะครับพวงมาลัยจะเป็น multifunction นะครับมาพร้อมกับตัว Cruise Control นะครับ แล้วก็ระบบรับสายนะครับผ่านทางพวงมาลัยได้นะครับอันนี้ Cruise Control นี้คือเวลาขับขี่ต่างจังหวัดสบายมากเลยล็อกความเร็วได้นะครับ120ก็ล็อกความเร็วไปเลยแล้วจะประหยัดทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับโอเคส่วน หน้าจอนะครับเป็นหน้าจออะไรครับคุณจีครับ
ตัวนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วค่ะ ตัวนี้ก็นี่ให้ดูแบบนี้เลย มีการรองรับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆค่ะ รองรับ Apple CarPlay
แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้สบายมากเลยนะครับแต่ก่อนสาวกของ
Android Auto
Android ร้องไห้กันไปครับแต่ตอนนี้คือสาวก Android Auto เนี่ยครับสบายมากเลยสามารถทำได้และนอกจากนี้ก็คือมีกล้องรอบคันที่ผมบอกครับว่าทำให้เราดูว่า มีวัตถุอะไรอยู่รอบคันบ้างนะครับผมอะไรกีดขวางเราด้านตรงนี้นะครับ จะมีบอกเลยนะครับ ช่วยในการขับขี่นะครับเห็นไหมครับ มีอะไรอยู่ข้างล้อเราบ้างนะครับ อยู่ด้านหน้าเราบ้างนะครับพอเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ นะครับ มันจะบอกเลยครับว่าด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ของการพัฒนาของกล้อง 360 องศาของนิสสันเนี่ยครับสบายมากเลยครับนะครับการถอยหลังอะไรต่างๆเนี่ยครับมีมาเต็มๆเลย เพื่อไม่ให้ป้องกันว่า จะรถท่านจะชนกับอะไรนะครับ แล้วข้างหลังก็มีเซ็นเซอร์หลังด้วย ยิ่งทำให้การขับขี่ในการถอยหลังมั่นใจมากขึ้นนะครับกลับไปที่เดิม
โอเค
แอร์เป็นไงบ้างครับผม
ระบบแอร์ค่ะ ระบบปรับอากาศเป็นปรับอุณหภูมิค่ะ แยกอิสระซ้ายขวา หรือต้องการตั้งเป็นแบบอัตโนมัติได้ค่ะ ปรับความแรงพัดลมก็ได้สามารถปรับเปลี่ยนโหมดของช่องลมได้เลยนี่ค่ะเพิ่มความสะดวกสบายต่อการใช้งานค่ะ
อ่าฮะ ถูกต้องครับ คือแอร์เนี่ยครับอยากได้นะครับบางคนบอกว่าทางซ้ายร้อนฝั่งขวาหนาวก็สามารถเลือกแอร์ได้ครับฝั่งนี้ 22 องศาฝั่งนี้ 18 องศานะครับ จะทำให้การขับขี่เนี่ยครับสบายใจขึ้นไม่ต้องห่วงเรื่องหนาวหรือร้อนอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเค ตอนนี้ก็คือมีนี่ด้วย ตอนนี้คือ 4 wheel ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการขับเคลื่อน4ล้อนะครับ มี 4 2 low นะครับ แล้วก็4 high นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสาวกของตัวการของ 4 wheel เนี่ยชอบมากเลย เพราะว่าหนึบจริงๆนะครับในการขับขี่นะครับ
ก็คือขึ้นอยู่กับพื้นผิวถนน การลุยต่างๆ หรือการปีนเขาก็สามารถใช้ปุ่มตัวนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ แล้วเบาะหนังเราเป็นยังไงนะครับ
เบาะหนังนั่งได้นุ่มสบายค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำพร้อมกับการใช้งานตะเข็บด้ายที่มาพร้อมกับ 3 สีเลยค่ะ ด้านข้างจะเป็นสีแดง ตรงกลางจะเป็นสีขาวและตัดกับสีดำนั่นเองค่ะ
แล้วที่สำคัญก็จะมีสัญลักษณ์ของ Pro 4X ด้วย
ปักด้วย ใช่ค่ะ
ใช่ ตัวนี้ก็จะมี Airbag ถึง2ลูกนะครับผม4เอ้ย6ลูกนะครับ จะมี Airbag 1 2 แล้วก็ Side Airbag Side Airbag แล้วก็มีตัว Curtain Airbag ตรงนี้ด้วย 6 ลูกนะครับผม
ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งนั่นเองค่ะ
นะครับ
นอกจากนี้ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานด้านล่างก็จะมีล็อกเฟืองท้าย ตัวช่วยลงทางลาดชัน ระบบเปิดปิดการใช้งานของเซ็นเซอร์นั่นเองค่ะ ตัวนี้เราก็สามารถเปิดปิดการใช้งานได้แต่แนะนำว่าเปิดไว้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าผู้หญิงอย่างเราก็ใช้กระบะเหมือนกัน จะได้เพิ่มความปลอดภัยใน่การขับขี่ค่ะ
ใช ใช่
มี power outlet charge ค่ะ แล้วก็จะมีพอร์ต USB AUX ด้านล่าง แล้วก็สามารถวางกระเป๋าสตางค์แล้วก็สมาร์ทโฟนของเราทางด้านล่างได้เลยค่ะ เกียร์ก็สามารถเข้าใช้งานได้เลย เพราะว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติใช้งานง่ายค่ะ
ใช่ครับ อันนี้
นี่
ภายในของนิสสันเนี่ยลงตัวมากเลยนะครับผม โอเค
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไป
สรุปกันทางด้านหน้าตัวรถกันค่ะ
โอเคครับผม ตามกันไปเลยครับ
และตอนนี้ค่ะ เราพาทุกท่านรับชมไปทั้งหมดรอบคันและก็ภายในกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้พี่อรรถค่ะมาแนะนำข้อเสนอสุดพิเศษกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็การวารันตีนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ คือ ถ้าไม่ได้มาที่ Emperor นะครับ ก็ไม่รู้จักพี่อัดแน่นอน พี่อัดจัดให้ทุกอย่างนะครับ ตามความต้องการของคุณลูกค้า ลูกค้าอยากได้อะไรเราให้ได้เราให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าพี่อัดจัดให้นะครับ มาดูตัวนี้ก่อนเลยกันนะครับ ว่าตัว Pro 4X เนี่ยราคาอยู่ที่1,160,000 บาท แต่ถ้าเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อเป็น Pro 2X จะอยู่ที่1,030,000 บาท แตกต่างกันที่ตัวกันเครื่องขับเคลื่อน 2 ล้อกับ 4 ล้อนะครับ แล้วแต่ความพึงพอใจของลูกค้าว่าอยากได้เอาไปลุยหรือไม่อยากเอาไปลุยนะครับ อันนี้คือเป็นโปรตออันนี้คือเป็นสเปคของทางนิสสันนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมมองว่า เดี๋ยวเราจะบอกว่าแล้วนิสสันรับประกันยังไงนะครับ มีความรับประกันยังไงนะครับ ว่าเอ้ยขับไปแล้วกี่ปีมันจะพังหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับนิสสันเนี่ยรับประกันให้ 5 ปี 150,000 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ ขับไปยาวๆเลย 5 ปี นะครับ แล้วก็จะมีฟรีค่าแรงเช็คระยะให้อีก 100,000 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวของ Pro 4X เนี่ยครับใช้เครื่อง 2,300 cc นะครับ Turbo คู่นะครับ 190 แรงม้า ตัวนี้เหยียบมันมาก ๆ เลยนะครับ ตรงนี้ผมบอกได้เลยการันตีได้เลยว่า ถ้าอยากรู้อยากลองว่ามันขนาดไหน มาลองทดลองขับได้นี่ครับกับ Nissan Emperor ตรงนี้ได้เลยนะครับ
อ่า
ซึ่งมาโปรโมชั่นของเรากันนะครับ ว่าบางสาวกที่ชอบได้ดอกเบี้ยต่ำหรือดอกเบี้ย0%เราก็มีให้ ดาว 39,000เราก็มีให้เหมือนกัน หรืออยากจะใช้เงินดาวน์เท่าไหร่บอกมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับคุณลูกค้าแน่นอนครับ นี่คือพี่อรรถจัดให้แน่นอน อยากได้อะไรไม่อยากได้อะไรบอกมานะครับ แล้วที่สำคัญไม่ต้องห่วงนะครับว่า แล้วกลัวจะมีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์ไหมจะผ่านไฟแนนซ์ไหมหรือต่างๆ ไม่ต้องห่วงครับ ทางพี่อรรถนะครับ มีทีมงานมืออาชีพในเรื่องของไฟแนนซ์เนี่ยคอยวิเคราะห์สินเชื่อให้ รับรองการันตีผ่านแน่นอน พอผ่านแน่นอนมีรถรับรอง มีรถให้ส่งแน่นอน 100%นะครับคือพี่อรรถจัดให้ และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรือจังหวัดไหนก็ตามนะครับ ถ้าสมมติว่า สนใจกับเรา เราก็ส่งคนเจ้าหน้าที่ไปทำสัญญาที่ บ้านท่านได้เลย และเรามีบริการส่งรถถึงบ้านท่านฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ คืออรรถจัดให้เต็มๆแน่นอนครับผม
สามารถติดต่อพี่อรรถได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ช่องทางแรกนะครับ เพื่อนผมเป็น GM ของนิสสันนะครับ Emperor ก็ลองโทรมาที่เบอร์ 024556789 ก่อนนะครับ เป็นเบอร์ออฟฟิศนะครับ 024556789 เราจะมีทางที่ปรึกษาการขายเนี่ยคอยรองรับนะครับ ไว้บริการท่านตลอดเวลานะครับ หรือไม่ถ้าอยากคุยกับผมโดยตรงนะครับ เดี๋ยวพี่อรรถจัดให้ก็โทรมาที่ 081 634 6341 นะครับ 081 634 6341 ได้ตลอดเลยนะครับ เพราะผมมองว่าการบริการคืองานของเรานะครับ สุดท้ายคือถ้าคิดถึงนิสสันนะครับอย่าลืมคิดถึงพี่อรรถนะครับ พี่อรรถจัดให้แน่นอน 100%ครับ
ยังไงก็ต้องฝากพี่อรรถกันด้วยนะคะ แล้วก็ต้องฝากกับทางโชว์รูมนิสสันเอ็มเพอเรอร์กันด้วยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะอาจิแล้วก็พี่อรรถขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ